มันนอนเกินอีกเหรอ
นอนแค่นอนแนวขวางแบบขวางลงลึก
มันไปเองไม่มันไป
ขาแบบเนี่ยขาเขาเลยแบบเงี้ย
ไม่มันไปเอง
ไม่รู้นอนได้ไงอ่ะ
สมมติถ้านอนใครมันจะติดอย่างเงี้ย
นอนอะไรนั่นนอนกับใคร
สมมติถ้านอนหมายถึงว่าถ้านอนคนมีคนข้างๆมันจะต้องเอาขาไปก่ายเข้าไปอย่างเงี้ย
ไก่ครับพี่ปกติพี่ไก่
ไม่แล้ววันนั้นไปตอนนอนรวมไปไม่แล้ววันนั้นนอนรวมไปไก่ไอ้ปอนไปไอ้ปอนไอ้นี่เรา ไม่มันไปเองเลยธรรมชาติอ่ะ
ปกติพี่ไก่ครับ
ปกติไก่หมอนข้างถ้าไม่มี
ทำไมต้องหาเรื่องด้วยฟิว
มัน นี่แหละเป็นสติ๊กเกอร์ที่แม่งยอมเสียตังค์ซื้อ แต่มันไม่ค่อยเล่นอะไรพวกนี้ก็เลยแบบ
นี่ไอ้ครอบครัวตัวของ
แต่หมอนข้างไว้ ติดหมอนข้าง
หน้าสื่ออารมณ์ได้ดีอ่ะแบบ
หัวปั้นปั้นเป็นก้อนแล้วก็
ของคิวอ่ะ
ของคิว เพราะผมเอามาแบบ
กองข้าง
กองข้างเนี่ย
บางทีน้ำต้องรอเอ็มหลับแล้วก็ผ้าห่มเอ็มมาปั้นเป็นก้อนๆ
เดี๋ยวหลับแล้วเอ็มนอนได้ไหม
หรือบางทีอ่ะก็กอดเอ็มเลย ก็ก่ายเอ็มไปเลย
ก็เลยแบบ
นี่ไอ้ครอบครัวตัวของ
แต่หมอนข้างไว้ ติดหมอนข้าง หรือบางทีอ่ะก็กอดเอ็มเลย ก็ก่ายเอ็มไปเลย
ของดาราชัวร์เลยใช่ปะ
เขาชอบอันนี้มากกว่า
หอมนะ
ของใช่
เดี๋ยวขออ่านเฉย
บ้าเปล่าเล่นอะไร เล่นอะไรเหมือนเด็กเลย
ตัวเองเล่น
คิดดูนะถ้าสมมติเอ็มออกอ่ะ
ทิ้งไว้อ่ะ
ทิ้งไว้
นี่คือทิ้งไว้หมดเลยเหรอ
เออถ้าของถ้าแบบแชมพูทิ้งแต่ว่าถ้าแบบเสื้อใน
น้ำหอมน้ำหอมมาทิ้งไว้
น้ำหอมไม่ทิ้งไม่ได้
รอเก็บรอเก็บ
ได้แชมพูออกใช่ไหม ในบอกจะออกคู่ไง
ไม่เดี๋ยวให้ออกพร้อมกัน วีคสุดท้าย
ล่า
ถูกต้องเอ้ย
อะไร เราชอบมากเลย
เอามาทำไมหลายๆขวดเนี่ยบ้าเหรอ
เขาบอกเอามาสองขวด
หุย
ทำไม
ชอบ
ใส่แล้วอย่าหลงรักเราแล้วกัน
เดี๋ยวขโมยฉีด
ไอ้ขโมยฉีดไม่ว่า
ไม่เอาไม่อยากขโมยฉีดมันดูแบบ
เราเอาของร้านกิน
เออแต่ว่าก็ยังเคยฉีดของน้ำนี่หว่า
หลายครั้งด้วยตอนที่แกไม่รู้
ไม่เป็นไรเว้ยเพราะฉะนั้นมันก็ฉีดที่เองได้
ไม่หรอกอย่างแอบฉีดไม่เป็นไรแต่แอบมาดมใกล้ตัวที่อะไร
เออ
เปานี่กล้วยหอม
ไม่เล่น
ทันป่ะทันป่ะ
เอ้ามีขนมกินด้วยเหรอ พี่กินอะไรดิ
ของเว้ย
เหมือนมันเลย
น้ำ ทำไมเนี่ย
เห็นไหม
เฮ้ยอันนี้ยังอยู่อีกเหรอ
เอม
เค้กแบบ
เฮ้ยหอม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 
เค้กคูเอ๋
หอมหอม
กินได้ปะ
ไม่รู้หอม
กินดิพี่
หอมแอปเปิ้ลวะ
แบ่งกันไหม
อะไร
ก็แล้วแหละ
แอบฉีดไม่เป็นไรแต่แอบมาดมใกล้ตัวเรื่อง
หอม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 
เค้กคูเอ๋
หอมหอม
กินได้ปะ
ไม่รู้หอม
กินดิพี่